สวัสดีค่ะยินดีต้อรสู่ช่องอเ้นเวอร์วันนี้นะคะแล้วจะมาส่งเพลงของน้องไอไนใช่เพลงลว่าพาสเวิร์ดซึ่งน้องปล่อยมาเมื่อวานปะเมื่อวานหรือวา่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเอออ่ะโดยรวมประมาณนี้ใช่ก็เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ก็น่าจะน้องน่าจะปล่อยเพลงออกมาอีกใช่น่าจะเป็นแดนน่าจะอีกหนึ่งหรือสองเพลงที่เ,เป็นเพอร์์ฟอรแมนซ์เนาะใช่เพราะว่าเรามาดูเพลงก่อนกันเนาะไปค่ะ 何だ<ー> <music> ไมแหละคนเบิดไปคุณได้เลยวะคว่าเปลี่นสมผใช่ไหมเาแบบเปลี่ยนสผมเปลี่ยนสีผมหนูยังเป็นสีผมแบบดีเด่ 好すごい,い何が変なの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  เวอเราทำสิงเงินเออตอนนี้ไ่งม่วสิ่งวั่วๆบ่อน้องขึนมาน้ารองข้นขึเพขึ้นแึ้นอ้าราการหลอกถง้น้นายามากยานิดอะไรไม่

ช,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 ชื่ออะไ,ได้แนวอ่ะฉันรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเหมือนไม่ได้วิดเขาขนาดนั้นแะแต่ว่าเพลงอ่ะพอล่าคามโรนเออ่ยมันก็กลับไปดูอันเก่าใหม่เลยอ่ะตอนนี้ต้องจำจาชื่อให้ได้ก่อนใช่แล้วจะจำชื่อนาะงจะยังจำชื่อไอ้อะไรไม่ได้เลยเนี่ยแันยังแัยังจำนอ้องอะไรนะ ฮิโรโตะเป็นฮารุโตะเลยฮารุโตะอยู่วงเสียชื่อจ้าแต่ฮิโรโตะอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออคือโอ้สบู anymore, ่คือแบบจำยากมากเลยทุกคนต้องขออภัยด้วยว่าโดยรวมคือดีดีมากมันเป็นอะไรที่แบบคือน้องโตมากอะดาเมกค่อนข้างที่จะข้างยาดาเมกแรงมากคือทุกคนมีความพัฒนาการของเราคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ของอาจจะด้วยแบบ ผมสีผมที่มันดูแบบไอ้นี่ยิ่งขึ้นแล้วก็ด้วยเพลงเออการถ่ายด้วยคือดีด้วยแหละตอนนี้เริ่มด้วยแล้วเฮ้ยแต่มาดีจริงนะจริงนะคือคังก่อนกับเพลงก่อนๆไม่ใช่เราไม่บอกว่าเราก็ว้าวแต่ว่าจริงๆคังก่อนๆเราก็เคยพูดแหละเรื่องดาวน์หลเพลงว่าเฮ้ยออล่าน้องเราแต่เราสึกว่าเพลงนี้คือแบบเพลงนี้คือมันเปลกแปลก มันมีออร่ามากมันมีความแบบแบบเพิ่มขึ้นอะแบบครั้งก่อนก็ว่ามีออร่านะครั้งนี้คืแบบคดีขึ้นกว่าเดิมโลซึ่งคิดว่าเดี๋ยวเราจะรอดูแดนแดนแพ็กชพทที่อาจจะออกมาอีกสองเพลงสามพลงแต่แต่ไปดูครั้งที่ผ่านมาเนาะใช่ก็เดี๋ยวเราทุกคนก็จะได้เห็นเกิบของนุ่มๆอเห็นอเมื่อกี้จะเพิดพูดเจวันอเนาะเออจะ จะมีมาเรื่อยๆนะคะก็เราติดตามกันได้วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อน,นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter IG t i k t o ิตของพวกเราด้วยนะคะและะ้วเจอกันใหม่คลิปน <ะ S 1> หน้าค<อ>่ะ<อ>บ๊ายบาย,บาย,บาย